สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับที่รักนกเขาใหญ่นะครับ คลิปนี้ผมมีสายมงคลนะครับมาเสนอนะครับผม มีกระหม่อมแก้วนะครับผมเห็นไหมครับบนหัวนะครับผม แล้วก็หน้าอกนะครับมีขาวหนึ่งเส้นนะครับผมนะครับ กระหม่อมแก้วนะครับหน้าอกขาวนะครับ คารมด้วยนะครับผมตัวนี้มีสับมีเปลี่ยนนะครับผม ตัวขวามือนี่นะครับผม ตัวซ้ายมือเป็นเจ้ามดแดงนะครับผมนะครับ ตัวขวามือนี่เป็นกระหม่อมแก้วนะครับแล้วก็นะครับ หน้าอกนะครับมีขนขาวหนึ่งเส้นนะครับผม สถานะนกนะครับ ห่างต่อนะครับผมไม่ค่อยได้ต่อเจ้าของเขาไปเที่ยวกรุงเทพนะครับ พ่อเลี้ยงไว้รอที่บ้านนะครับผมไปเจอนะครับผมนะครับ ก็เลยได้ขอแบ่งเขามานะครับผม นะครับ กระหม่อมแก้วนะครับผมแล้วก็หน้าอกนะครับ มีขาวหนึ่งเส้นนะครับผม อาจารย์ท่านไหนมองหาสายมองเป็นนกหนึ่งกุกนะครับผมหนึ่งกุกมีคารมนะครับ ดูครับ ลีลานะครับ ที่อัดอยู่นี่ก็คือเจ้ามดแดงนะครับผมนะครับ คารมนะครับเร็วนะนกตัวนี้คารมจัดนะครับผมนะครับ แล้วเป็นนกมงคลนะครับผม อาจารย์ท่านไหนนะครับมองหาอยู่ก็สามารถสอบถามได้นะครับผมนะครับ เป็นนกหนึ่งกุกนะครับนกแดงนะครับตัวนี้นกแดงนะครับ ขาใหญ่ขาต่ำดีครับผม นะครับ ครับเสียงครูเด็ดๆนะครับ ตัวนี้ก็ 15 ใบแดงนะครับ ตัวนี้ก็ 15 ใบแดงนะครับผม มงคลด้วยนะครับ คารมด้วยนะครับ ตัวนี้ <coughs> นะครับเป็นกระหม่อมนะครับ กระหม่อมขาวๆนะครับผม ครับ กระหม่อมแก้วแล้วก็หน้าอกนะครับ ใต้ลายคอนี่ก็จะมีขาวอยู่หนึ่งจุดนะครับผม นะครับผม นะครับ ขอบคุณนะครับผม บ่าวเกศขอบคุณและสวัสดีครับผม